jookkui Channel ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจุ๊กกุ่ย The Gathering เหลือ playlist อยู่ สาม กล่องนะครับ กล่องนี้ยุ่ยๆหน่อย เราเก็บไว้กล่องสุดท้ายแล้วกันไว้คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สอง กล่องนี้นะครับ กล่องที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด นะครับ อ่ะก็อย่างที่เคยบอกนะครับ ผมไป pre-release กับน้องชายนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ เพื่อนน้องชายนะครับ แล้วก็เก็บกล่องกลับมาเปิดให้ทุกคนดูกันนะครับ นี่ แล้วก็ pre-release ที่บ้านนะครับ นั่งเล่นที่บ้าน อ่า เมื่อกี้เห็นแล้วสีฟ้าๆนะครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร อ่า นะครับ ในกล่องนี้ก็จะมีให้หกซองนะครับ มีลูกเต๋าหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ให้จัดเด็กนะครับ เพื่อแข่งกันนะครับ นี่ อ่ะ เปิดซองเลย uncom สอง uncom สาม โอ้ ซองนี้ multicolor แดงนะครับ แดง ฟอยล์ก็จะเป็น
อย่าลืมกดติดตามช่องjookkui Channel ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีตอนใหม่มาจะได้แจ้งครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่
ฟอยล์ common โอ้ สวยนะครับ นี่สวย foil common สวยงาม Bash Taunter นะครับ ไล่ห้าได้หนึ่งหนึ่ง Indestructible แล้วก็เมื่อรับ damage นะครับ deal damage เท่านั้นใส่ Target Opponent นะครับ จ่ายสาม tap fight นะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ Stuffy Doll นะครับ ถ้าใครทันนะ Stuffy Doll ครับ เหมือนเลยนะฮะ เป็นตัวบล็อกที่ดีนะครับ แต่มันไล่ไล่ตั้งห้านะครับ uncom สองนะครับ uncom สามมีฟอยล์หรือเปล่าไม่แน่ใจ กล่องนี้มันกล่องฟอยล์ยังไงเนี่ย foil rare โอ้ใบนี้มีราคา Heroic Intervention นะครับ Permanent You Control Gain Hexproof and Indestructible เป็น reprint จากชุดไม่นานมานี้นะครับ มาอีกแล้ว Animal Sanctuary นะครับ จ่ายสอง tap put บวกหนึ่งบวกหนึ่ง counter on target Bird Cat Dog Goat Ox or Snake อ่าซองที่สามครับ สี่ห้า เจ็ดแปดเก้า uncom หนึ่ง uncom สองครับ uncom สามครับ Transmogrify นะครับ Exile Creature แล้วก็เปิด top จนกว่าจะเจอ creature ตัวต่อไปแล้วก็เอาลงมาเล่นในสนามแทน สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สาม Legendary โอ้โหไม่เอาไม่เอาลบหนึ่งนะไม่เอาลบหนึ่งลบหนึ่งนะ โอ้โหใบที่หกบ้าเปล่า ผมว่ามันห่วยนะครับโอ้โหมาอะไรเยอะแยะวะ นะครับมันไล่สี่ creature อื่นลบหนึ่งลบหนึ่งนะครับของเราก็โดน นะครับถ้าเราเล่นกับไว้เล่นกับ mono red เนี้ยก็โดนช็อกยิงตายนะครับก็ไม่รู้จะ มีไปทำไม uncom หนึ่ง uncom สองครับ uncom สามครับ มาอีกแล้วแต่ก็ดีนะ mythic นะครับ mythic ใบแรก Mangara the Diplomat นะครับไล่สี่ได้สองสี่ lifelink อ่าเมื่อ opponent attack with creature สองตัวนะครับเข้าตีเข้าเราหรือตีเข้า planeswalker เราได้จั่วนะครับแล้วก็ถ้า opponent อ่าไล่ spell ที่สองนะครับก็จะเราก็จะได้จั่วอีกนะครับ สองที่หกครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าผมยังไม่ได้ชันชานดราเลยนะเออยังไม่ได้ชันดราเลย หนึ่ง สอง สาม ดำอีกแล้ว อ๋อโอเคใบนี้โอเค Vito Thorn of the Dusk Rose นะครับไล่สามได้หนึ่งสามเมื่อเรา gain life target opponent lose life เท่านั้นนะครับแล้วก็จ่ายห้า creature you control gain lifelink นะครับแล้วก็ land สวยๆ showcase นะครับอ่า มา ฟ้า foil rare สีฟ้า Teferi Ageless Insight นะครับไล่สี่ ถ้าเรา อะไรนะจั่วยกเว้นจั่วครั้งแรกใน turn นะครับ เราได้จั่วสองใบโอเค นะครับราคาก็ขึ้นตรงนี้นะครับก็น่าจะมีราคา สักหน่อยเหมือนกันนะครับนี่ นะครับ เพื่อนๆก็จะถามว่าผมไม่เปิด bundle หรอ ไม่เปิดบล็อกหรอ ผมเข้าใจว่า อ่า จากประสบการณ์นะครับ bundle ที่โดนมานะครับ สี่ห้าชุดหลังนี่เละเทะมาก นะครับ bundle ไม่คุ้มเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีหนังสือ Encyclo แล้วนะครับ ก็เลยไม่เปิด bundle แล้วนะครับ แล้วก็บล็อกก็ ไม่คุ้มเท่า pre นะครับ ผมเลยเปิด pre ดีกว่านะครับ booster box เนี่ยเอาไว้ draft น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ นี่ ผมชอบเล่น seal นะครับ แล้วก็ seal แบบสนุกสนุกอ่ะ ไม่ได้แบบจริงจังนะครับ เพราะฉะนั้น seal ในกล่อง pre น่าจะคุ้มค่าที่สุดนะครับ นี่ เล่นกันในกลุ่มเพื่อนนะครับ อ่า เล่นกันกับน้องชายกับเพื่อนน้องชายนะครับ หกซอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซองนี้หนักๆนะครับ ซองนี้หนักๆ เหมือนจะมี mythic foil โอ้โห จริงด้วย บาสลีเกตใบที่ห้านะ บ้าไปแล้ว มาทำไมห้าใบนะครับ บาสลีเกตนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเปิดมาใบนี้เป็นใบที่ห้าแล้วครับ แล้วก็ foil uncom อืม บ้าแล้ว มาทำไมตั้งห้าใบครับ ชันด้ายังไม่ได้ แต่สีขาวเนี่ย ผมไม่ค่อยได้เล่นมาเยอะเยอะ นี่ลีเลน่าสจวตนะครับ สวยดี ต้องลีเลน่าแล้วล่ะ ต้องลีเลน่าแล้วล่ะ อ๋อ Masscare Wurm นะครับ นี่ mythic ใบที่สองนะครับ นี่ แต่ว่าเป็นใบแรกที่ผมเปิดได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เคยมีแล้วนะครับ ชุดเก่า นี่ Masscare Wurm นะครับ ไล่หกได้หกห้า ลงไปในสนาม creature opponent ลบสองลบสองนะครับ ใบนี้ยังเก่งกว่าไอ้นั่นอีกนะ เก่งกว่าใบลบหนึ่งอีก Whenever creature and opponent control die that player lost สอง life นี่ ลงมาลบสอง ตายแล้วยัง lost อีกสอง life ด้วยนะครับ อืมนะฮะหน้า อ่า เทฟเฟอรี่นะครับ จำชื่อไม่ได้ <laughs> ซองนี้เบาๆ น่ารู้สึกเหมือนจะเจ็บนะซองนี้ หรือเปล่าไม่แน่ใจ นั่นไงเขียวไม่มีอะไร นี่ครับไล่สามได้ส่งสามแมว Other Cat you control บวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็ Protection from Dog Whenever one or more cat you control deal combat damage to a player destroy up to one target artifact or enchantment that player control นะครับ แล้วก็ basic land สีฟ้าแบบ showcase นะครับ สองนี้รู้สึกหนาๆ มีฟอยล์นะครับ อ๋อเรนาดิบที ทอหมดคลิป แดงไหม เขียวนะครับ เขียวเป็น legendary ผมว่าไอ้ไล่สองแน่เลย อ๋อ foil land นะฮะ นี่ไง โจเรียวนะครับ ไล่สองได้หนึ่งสอง อ่าเมื่อเราจั่วใบที่สองนะครับ create สองสอง green cat จ่ายหก creature you control base power กลายเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ เมื่อ x ก็คือจำนวนการ์ดในมือเรานะครับ ซองที่ห้าแล้ว หนักไหม เออ หนักหนักนะครับ หนักหนัก อืม บัสลี่อะโคไลสวยเลยครับ เฟดเฟเทอร์ซองนี้มันซองสีขาวแล้วไงเนี่ย แดง โอ้โอเค ใบนี้ยังไม่มีนะครับ กาแดรก เดอะคราวสเคิร์ชนะครับ ไล่สามได้ห้าสี่ ห้ามตี ยกเว้นเราจะมี สี่ หรือมากกว่า มี Artifact สี่ ใบหรือมากกว่านะครับ At the beginning of end step create treasure token นะครับ โอเค For each non create a treasure token for each non token creature that die this turn อ๋อ แปลว่าก็ตีไม่ได้จนกว่าจะมี Artifact สี่ ใบนะครับ ก็เป็น Artifact ให้มานาอะไรอย่างนี้ได้ไหม น่าจะได้นะครับ อันนี้เบาๆเหมือนไม่มันไม่มีอะไร เขียว นี่ Sporeweb Weaver นะครับ ไม่ไม่ไม่มีอะไรจริงๆ ไล่สามได้หนึ่งสี่ Leech Hexproof from Blue นะครับ เมื่อรับ damage gain หนึ่ง life แล้วก็ create หนึ่งหนึ่ง Green Saproling นะครับ จริงๆ น่าจะ create หนึ่งหนึ่ง Spider อะไรอย่างงี้เนาะ X เขียว ไว้ Primal Might นะครับ Target Creature บวก X บวก X until end of turn แล้วก็ Fight น่าจะเป็น Instant เนาะเออ นะครับ อืม กล่องนี้ก็โอเคนะ Mythic สองใบใช่ไหมครับผมได้ Mythic สองใบ กล่องนี้ก็มีราคาอยู่นะครับ นี่ ก็ราคาขึ้นตรงนี้นะครับ นี่คุ้มไหมนะครับ ก็ลองดูกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจุ๊กกุ่ย The Gathering นะครับ Pre-release กล่องสุดท้ายครับผม เฮ้ นะครับ ก็อย่างที่เคยแจ้งให้ทราบนะครับ ผม ไป Pre-release นะครับ แล้วก็เอากล่องกลับบ้านมานะครับ ไปกับน้องชายแล้วก็เพื่อนน้องชายนะครับ แล้วก็ drop กันมานะครับ เพื่อจะเอากล่องมาตัดให้ผู้ชมดูนะครับ แล้วเราก็เก็บไว้เล่นกันเองขำๆที่บ้านนะครับโอเค นะครับ กล่องนี้เป็น ลูกเต๋าสีแดง ตั้งแต่เปิดมายังไม่เคยเจอสีเขียวเลยนะ มีสีเขียวลูกลูกหนึ่ง <laughs> ส่วนมากจะเป็นสีขาวนะครับ ได้สีเขียวมาลูกหนึ่งนะครับ ก็จะมีหกซองนะครับ แล้วก็หนึ่ง foil promo นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผม ชุดนี้ไม่เปิด bundle นะครับ เพราะผม bundle มันเจ็บนะครับ เจ็บมา สามสี่ ชุดติดแล้วนะครับ ก็เลยเลิกเปิด bundle ไปแล้วนะครับ แล้วก็ อ่า มาเปิด Pre-release แทน นะครับ ก็น่าจะเป็นความคิดที่น่าจะคุ้มกว่า uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สามนะครับ เพราะว่าเราได้ลุ้นฟลอยตรงนี้ด้วยนะครับ อาซุสะครับ Lost but Seeking อันนี้ก็มีราคานะครับ นี่ลายสามได้หนึ่งสอง เมื่อเราอ่า you may pay two additional land each turn นะครับ ปกติจะลงได้ turn ละหนึ่งใบ อ่า นี่ลงได้สองใบ มี mark เหมือนมีรอยครับ รอยกระทบอะไรมา กระแทกอะไรมา โอ้ สวยนะครับ Showcase อ่า Fable นะครับ นี่ Fable Hazard โอเค โอเค ดีใจ <laughs> ยังดีกว่าได้ land land Sky นะครับ มี foil uncom สอง uncom สามนะครับ ดำ ดำผมก็ดีใจละ Grim Grim โอ Demonic Embrace ใบแรกที่ได้นะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่นะครับ ราคาน้อย บวกสามลูกบวกหนึ่ง flying แล้วก็เป็น demon ด้วยนะครับ แล้วก็ไล่จาก graveyard ได้โดย pay สาม life แล้วก็จ่ายค่า ร่ายนะครับ discard หนึ่งใบแล้วก็มาแปะใหม่ หมูน้อย <laughs> โบอาหมู หมูป่า common นะครับ น่ารักดี มีฟอยล์แล้ว เออ กล่องนี้กล่องฟอยล์นะครับ นี่ Bad Deal Canopy Stalker อ่ะ อ้าว อ๋อ เออ ผมเปิดเลย Chandra Incinerator นะครับ ใบนี้น่าจะทำ deck ได้แล้วล่ะ ผม น่าจะได้เกินแล้วนะครับ ไล่หกได้หกหก แล้วก็ลดค่าไล่ X เมื่อ X เท่ากับ damage ที่ Opponent โดนไป turn นี้ที่ไม่ใช่การตีนะครับ แล้วก็ อ่า ถ้า Opponent โดน damage ตอนที่ตัวนี้อยู่ในสนามนะครับ ก็จะยิงใส่ creature ด้วย My Lot Foil โอเค แล้วก็ Land Basic Showcase นะครับ นี่ซองนี้แปลกๆนะครับ หนักไหมหนักนะ เออเออหนักหนัก มีฟอยล์ uncom สอง uncom สามดูฟอยล์ก่อน ดูฟอยล์ก่อน เฮ้ย เออใบนี้เก่งผมชอบใบนี้นะครับ Thief Guide Enforcer ใบที่สองนะครับ เป็นฟอยล์ด้วย ไล่หนึ่งได้หนึ่งหนึ่ง Flash นะครับ ลงมาในสนาม อ่า แล้วก็ Opponent มีโม่สองใบ แล้วก็ตราบเท่าที่ Opponent มีการ์ดใน graveyard แปดใบหรือมากกว่านะครับ บวกสองบวกหนึ่ง Deathtouch ด้วย กลายเป็นไล่หนึ่งได้สามสอง Deathtouch นะครับ เก่งนะ Sanctum of All นะครับ เป็นชายนะครับ ไล่ห้า ห้าสี่นะครับ แล้วก็ อ่า อะไรนะ Activate สองครั้งนะครับ กะชาย หนักไหม ก็หนักหนักอยู่นะ ก็หนักอยู่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่มีฟอยล์นะครับ คิด คิด คิดไปเอง เออ แต่ก็หนักอยู่นะ น่าจะมีอะไรแบบ เงินหนักๆหน่อย <laughs> น่าจะมีราคาหน่อย มีราคาหน่อย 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 ไอ้ยะ อ๋อ ดำ ผมนึกว่าสีฟ้าแบบพิเศษ อ๋อ รู้แล้ว search ชื่อนะครับ เรียกชื่อแล้วก็ search ผมเห็นสีสีเงี้ยรู้ละ นี่ Necromantic นะครับ ลายสาม เรียกชื่อนะครับ แล้วก็ดู graveyard มือ library ของฝั่งตรงข้าม แล้วก็รีมูฟทิ้งนะครับ แล้วก็ถ้ารีมูฟได้จากมือการที่เราเลือกชื่อนะครับ เราก็จะได้โทเค็นซอมบี้สองสองเท่ากับจำนวนนั้นนะครับ ที่ว่า อะไรอะสีอะไร เฮ้ย โอ้ นี่ครับ Mythic Foil Discontinuity นะครับ ไล่หก อ่า ตราบเท่าที่เป็น turn เราอยู่จะไล่แค่ อาจจะลด ลด ค่าไล่ไปสี่นะครับ end the turn เลย โอเค ลดค่าไล่ไปสี่ก็เหลือแค่สองเลยนะฮะ ไล่สอง end turn โอเค เก่งนะ อืม Mythic Foil โอเคนะครับ ผมก็เปิดไปหมดแล้ว <laughs> Pre-release สิบแปด กล่องนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นราคาตรงนี้นะครับ แต่ละกล่องเนี่ย ผมเข้าใจว่าส่วนใหญ่นะครับ คุ้มค่าเกินราคากล่อง เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่เปิด Booster Box แล้วนะครับ ก็จะเป็นเปิด Pre-release แทนนะครับ สิบแปด กล่องก็ได้ ฟอยล์ อย่างน้อยได้การันตี foil rare หรือ foil mythic rare ทุกกล่องเลยนะครับ ได้ สิบแปด ใบเลย ก็โอเคคุ้มค่านะครับ ก็คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยเพราะว่าเป็นกล่องสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามจุ๊กกุ่ย Channel นะครับ จุ๊กกุ่ย The Gathering ครับผม คลิปย้อนหลังต่างๆ ย้อนกลับไปดูกันได้ อย่าลืมไลค์ แชร์ คอมเมนต์ Subscribe วันนี้จุ๊กกุ่ยขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ